วันนี้ลุงพาเด็กๆมาทานอาหารนอกบ้านอีกแล้วจ้า วันนี้ลุงใจดีค่ะ พานี่เลย สาวสวยประจำบ้าน และนี่นางงามจักรยาน และนี่ตัวป่วนประจำบ้าน โอ้ขาดหนึ่ง
หนูไม่ผิดหนูไม่ผิด
เออไม่ผิด <laughs> ขาดไปหนึ่งราย โอ้โห วันนี้เราอยู่ที่ตรงตรงเบเกอร์ค่ะ สองคนตาหลานเนี่ย ห่างกันบ้านก็ได้นะ ตัวติดกันตลอด โอ้โห จะเอ็นดูใครก่อนดี ระหว่างตาตา กับรินริน รินรินง่วงนอนแล้วแต่ไม่ยอมนอน อยากเที่ยว พี่องค์สั่งชาเขียวใช่ไหมคะ โอ้สั่งมาปุ๊บดูดปั๊บเลย โอ้โหแซ่บ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เออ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  เบอร์เกอร์ไก่ทอดจ้า น่ากินมาก เด็กอารมณ์ดี ไปไหนก็ยิ้ม ยิ้มตลอด โอ้โห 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 พวกเธอสองคนห่างกันบ้างเถอะนะ ลิน ลินลิน นอนได้แล้วยายขอร้อง มันบ่ายแล้วนะ
ชาเขียว
โอ้ ชา ชาเขียวปั่น น่ากินอยู่นะ สองสาวก็สั่งชาเขียวปั่น กินให้หมดนะพวกเธอ
และ ตอนนี้โทรมา
สเต็กถาดยั่วๆจ้า โอ้ทุกคน ถาดใหญ่มาก น่ากินด้วย อือหือ กินยังไงหมดเนี่ย นี
สว่นเด็กลินร้องไห้
กินยังไงหมด ใหญ่มาก พวกเธอ กินให้หมดนะ โอ้โห โอ้โห รินรินกับตาตาของเขา ใจเย็นๆรินริน โอ้หิวเหมือนกันเหรอเนี่ย หิวเหมือนกันเหรอนั่นน่ะ
ตอนนั้นไปแต่สู้แล้ว
โอเคใช่ไหมคะ เออลุงผู้ใจดีกับหลานๆตลอด หลานอยากไปไหนอยากกินอะไรไม่เคยขัดจ้า กินเลยจ้ากินเลยจ้า โอ้โห เจ้านี้ กินไวมาก สเต็กชิ้นเบ้อเร่อเลยหมดแล้ว <laughs> สำลักเหรอ ใจเย็นๆลูกใจเย็น ลงมือเลยจ้า อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ลุย จัดการเลยจ้า ดูเจ้านี้ ชิ้นเบ้อเร่อเลยคนเดียว กินได้หมดนะพี่โอมจานนั้นน่ะ
You want me to cut some up or not? You want me to cut some up or not?
Yes please. โอ้